สวัสดีครับ ผมนายรังสรรค์แคฝอยนะครับ เป็นเจ้าของกิจการ KF Production เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะทำงานเกี่ยวกับ ระบบเวทีแสงสีเสียงทั้งหมดนะครับ แล้วก็งานติดตั้งระบบเสียง ระบบจอ LED ระบบไฟแสงสี แล้วก็ LED strip light ก็งานผับบาร์ร้านอาหาร หรือว่าหอประชุมอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะพาชม อันนี้ก็จะเป็นในโกดังนะครับ ก็จะมีเนี่ยพวกนี้ก็เป็นอุปกรณ์ระบบเสียง อันนี้ระบบ lighting ต่างๆครับ งานเขียนแบบนะครับมีน้องพี่แจ๊บ เป็นสายเล็กเหมือนกันนะครับ นั่งเขียนแบบอยู่ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นระบบเสียง อุปกรณ์พวกนี้จะเป็นสายสัญญาณทั้งหมด จอ LED ต่างๆ สายแลน ด้านหลังก็จะเป็นชุดระบบเสียงชุด rack ต่างๆนะครับ ทีนี้สำหรับน้องฝึกงานนะครับ ที่มาฝึกก็คือทางเราอ่ะก็จะทำงานที่จริงที่จะเป็นงานอิเล็กแทบเยอะเลยจะเป็นอิเล็กกับไฟฟ้า แต่ส่วนตัวที่จะจบทางสายวิศวกรรมโยธามา แต่ว่าพี่เลี้ยงอื่นๆอย่างพี่แจ๊บเงี้ยพี่แจ๊บก็จบอิเล็กเหมือนกัน แล้วก็มีพี่โฟนก็จบอิเล็กพี่ตุ้ยคนที่ดูเป็นคนดูแลระบบทั้งหมดของบริษัทก็จะเป็นจบอิเล็กเหมือนกัน ก็จะมีพี่ที่เป็นจบเรียนสายอิเล็กเลยเนี่ยอยู่ประมาณ4คน5คนในบริษัทนะครับ แล้วก็นี่น้องฝึกงานมาอย่างชุดนี้ที่มากันทั้งหมด4คนก็จะมีเนี่ยผมเช่นให้ซ่อมจอ LED อะไรพวกนี้เนี่ยพวกนี้ครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ซ่อมเลย จะเป็นแบบอุปกรณ์ติดตั้งพวกผับบาร์จากในร้านด้วยอะไรด้วยครับ ระบบ LED strobe bar อะไรเนี่ยพวกนี้ก็ยังไม่ได้ซ่อมครับตัวนี้ที่ให้มาก็ให้มาทำพวกสายสัญญาณต่างๆ ก็จะเป็นน้องๆฝึกงานช่วยกันทำครับ เช่นนี่การ mark สาย mark อะไรต่างๆนี่ครับ เข้าหัว บัดกรีต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝีมือจากน้องๆที่ฝึกงานนะครับ mark สายเนี่ยสาย4คอยาว5เมตรต่างๆพวกนี้ครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะฝากถึงน้องๆฝึกงานนะครับ สายอิเล็กหรือว่าจริงๆไฟฟ้าก็มีส่วนเกี่ยวเหมือนกันครับ ถ้าสนใจก็ลองทักมาถามได้ ถ้าสนใจถ้าอยากแบบสายบู๊หน่อย ออกงานได้ดูอาจจะมีดูคอนเสิร์ตบ้างอะไรบ้างไปงานทำอาจจะเวลามันจะไม่ fix บางทีอาจจะไปแล้วกลับดึกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยถ้าเกิดชอบสายนี้ชอบงานเนี่ยระบบแสงสีเสียงอะไรพวกนี้ก็ลองทักมาดูได้ครับเผื่อสนใจก็ยินดีมอบเสนอความรู้ต่างๆให้เท่าที่มีโอเคครับขอบคุณมากฝากไว้ด้วยครับ ตำบลอ่างทองนะครับเข้าท่าเสาเข้ามานะประมาณ10 กิโลเมตรก็จะห่างจากอำเภอเมืองมาประมาณสัก20 โลก็ผมก็จะทำงานรอบๆนี้ครับนครสวรรค์กำแพงเพชรสุโขทัยพิษณุโลกก็ไปหมดครับยันภูเก็ตเชียงใหม่ระยองพัทยาไปหมดครับทำหมดทั่วไทยแล้วแต่คนจะจ้างครับ
สวัสดีครับ พวกเราสจอ 67.1 ได้รับมอบหมายให้ไปติดตั้งจอ lighting ที่แม่หมอกแคมป์ เตรียมของขึ้นรถไปลุยกันได้ ถึงหน้างานแล้วลุยกันเลย ติดตั้งจอ LED ติดตั้งระบบ Lighting ก่อนงานจะเริ่มก็ต้องเริ่มเช็ค sound เช็คระบบ Lighting กันก่อน งานจบแล้วไปดูอุปสรรคที่พบกันเลย
มารายงานสถานการณ์ ตอนนี้ประมาณกี่โมงครับ
ตี 3ได้แล้วมั้ง
ตี 4:30
ตี 4แล้วเหรอ
รายงานสถานการณ์ดูน้ำ
น้ำท่วม
ดูน้ำครับผม จากตรงนู้นน้ำจากตรงนู้นนะครับ มาถึงตรงนี้ ในเวลา4 ชั่วโมง ดูรถออกก็ไม่ได้ งานยังไม่เสร็จเลยเป็นไงพี่
ทันไหมเนี่ย
อะไรครับเนี่ยรายงานสถานการณ์นะครับพี่
นี่วันว่างๆนะที่เก่าเวลาเดิม
เก่า
ไม่บอกแคม
ภาพที่เห็นครับ รถติด ฝนตกหนักตลอด 3 วันกว่าจะออกได้มี 4 ชั่วโมง
ไปไปพี่เยี่ยม เรื่อง
ระดับเซียนระดับเซียนนี่
รถไถไม่ได้แดกกู
ของแท้ครับ
งงดิพี่
งงเลย
งงดิ
บรรยากาศภายในงานนำมาฝากครับ
แดดร้อนตอนสายสะสมลุงตา ปลุกกายของอายที่เมา เพิ่งรู้เรื่องเงา ลองรีแกลมเหล้า พอเมา แล้วค่ำคืนนี้ เมืองลางมีที ความหมายมากมี รักมี เพียงที่รู้สึก รู้สำนึก ถึงเจ็บใจ